เธอรู้ไหมว่าการที่ฉันได้มาเจอเธอมันคือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะ ฉันขอบคุณเธอนะที่เข้ามาในชีวิต แต่ตอนนี้เราก็เริ่มมาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของกันและกัน หรือเริ่มจากการเป็นเพื่อนก่อนได้ไหม ฉันอยากจะกอดเธอแบบนี้ไปนานๆ กอดเธอแบบนี้ได้ไหม เพราะว่าเธอเป็นคนน่ารักไง ฉันก็รู้แหละว่ามันอาจจะดูฟังไม่ค่อยลื่นหูเนาะ จะมาเป็นเพื่อนกัน เพราะว่าเกิดความหวาดระแวงกังวลใจมันก็ไม่แฟร์กับเธอ แต่อย่าเพิ่ง move on ไปไหนเลยนะ ได้โปรดอยู่กับฉันก่อน แล้วก็ถ้าอะไรที่ฉันทำให้เธอโกรธเคืองหรือเสียใจผิดหวัง ฉันขอโทษแล้วก็มาดีกันนะ ฉันอยากให้เราอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆ ฉันอยากดูแลเธอให้ได้มากกว่านี้ ฉันไม่ได้คิดที่จะอยากให้ความสัมพันธ์มันเป็นแบบนี้ตลอดไปหรอกนะ อยากให้เธอรู้ว่าฉันเองก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์เหมือนกัน อยากจะไปให้ไกลกว่านี้เหมือนกัน ถ้าตอนนี้เรายังไม่ได้เป็นแฟนกันน่ะ เป้าหมายฉันก็อยากเป็นแฟนกับเธอนะ อาจจะมีสักวันหนึ่งที่ฉันกล้าพูดว่าเราเป็นแฟนกันนะ มันมีแน่นอนแหละ แล้วก็ฉันไม่อยากให้เธอคิดว่าฉันรักคนอื่นไปแล้ว ฉันรักแค่เธอนี่แหละ เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้ฉันอาจจะเจอความรักที่ไม่ดี มันก็เลยกลายเป็นความหวาดระแวงเท่านั้นเอง เราหวังว่าเธอจะเข้าใจ เพราะว่าเธอเองก็เป็นคนที่เข้ามาเยียวยาฉัน ไหนๆก็เข้ามาเยียวยาแล้วก็ช่วยรอความมั่นใจหรือรอฉันมีความกล้าหรือรอฉันแบบพร้อมมากกว่านี้หน่อยได้ไหม อาจจะฟังดูเห็นแก่ตัวนะ แต่ถือว่าฉันขอร้องแล้วกันว่าอย่าเพิ่ง move on ไปไหน นี่คือสิ่งนะคะที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูธาตุนะคะ หรือราศีกัน ราศีสิงห์ ราศีเมษ ราศีมังกร ราศีกัน ราศีพฤษภ ขออีกหนึ่งใบค่ะ และราศีมีนค่ะ